สวัสดีครับวันนี้ร้านถาวรชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับวันนี้วันที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับวันนี้ดีใจนะครับได้มีโอกาสต้อนรับคุณจักรอีกหนึ่งครั้งนะครับคุณจักรได้เอาเชฟออฟต้านะครับเข้ามาติดหน้าจอ Android มิชิก้านะครับแล้วก็ลำโพง MTX นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะครับสำหรับเชฟออฟต้านะครับเข้ามาติดหน้าจอ Android นะครับ เข้ามาติดหน้าจอ Android มิชิก้านะครับ RAM สี่ ROM หกสิบสี่นะครับ Plug and Play นะครับไม่มีการตัดต่อสายนะครับมาติดลำโพงคู่หน้า MTX นะครับ ที เอ็กซ์ สี่หกห้า เอส นะครับแล้วก็คู่หลังนะครับเป็นแกนร่วมนะครับ ที เอ็กซ์ สองหกห้า ซี นะครับนี่นะครับ ตอนนี้ทำการติดตั้งลำโพงแล้วก็หน้าจอใกล้เป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะ นี่คือลำโพงคู่หลังนะครับ ที เอ็กซ์ สองหกห้า ซี นะครับแล้วก็ คู่หน้า ที เอ็กซ์ สองหกห้า เอส นะครับตอนนี้ ติดเสร็จไปแล้วครับหนึ่งฝั่งนะครับนะฮะนี่นะครับ แล้วก็หน้าจอ Android มิชิก้านะครับ Plug and Play นะครับ นะฮะไม่มีการตัดต่อสายแล้วก็ตามด้วยกล้องบันทึกเหตุการณ์นะครับตรงนี้นะครับลงหน้าจอนะครับตัวนี้ RAM สี่ ROM หกสิบสี่ นะครับ ซี พี ยู สองตัวนะครับความไวนะครับความเร็วนะครับลื่นไหลนะครับนะฮะอยู่ที่ เก้าเต็มสิบนะครับนะฮะเดี๋ยวเรากลับมาพบกันตอนไปรีวิวแผนที่นะครับ
สวัสดีครับวันนี้ร้านถาวรออโต้ชอปนะครับเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราได้ติดตั้งจอ Android มิชิก้านะครับ แรมสี่ ROM หกสิบสี่ นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ จี พี เอส อ่า อันนี้เราก็ตั้งไปเซ็นทรัลอีสต์วิวนะครับ ตอนนี้ จี พี เอส ก็คำนวณเส้นทางให้นะครับบอก เอ่อ เขตว่ารถถนนรถติดรถ มากน้อยขนาดไหนนะครับก็แจ้งเตือนให้เราทุกอย่างเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะย่อ จี พี เอส ลงแล้วลองไปดู YouTube นะครับ อ่านี่จะเป็นภาพจาก YouTube นะครับ ค่อนข้างเร็วนะครับ ระบบสัมผัส การใช้งานนะครับ อ่า จี พี เอส ก็จะย่อลงมาเป็นจอเล็กแบบนี้นะครับเพื่อให้เราดูเส้นทางที่จอเล็กนะครับแล้วเราก็ยังเล่น YouTube ไปได้ด้วย
อีกสามร้อยเมตร
ครับผม
เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนประดิษฐ์มนูพันธ์
อ่า พอจีพีเอส แจ้งเตือนเส้นทางนะครับ อ่า YouTube ก็จะ drop เสียงลงนิดนึงนะครับ เราไปดูทีวีออนไลน์บ้างนะครับ
ริเวร่าคอนโด เอกมัยรามอินทราทางด้านซ้ายไปยังซอยสุคนธสวัสดิ์
นี่จะเป็นทีวีออนไลน์นะครับเป็นช่องเจ็ดนะครับ
สามสิบแปด
ช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณนะครับ
ไปต่ออีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
เดี๋ยวเราไปดูกล้องบันทึกหน้านะครับผม อ่านี่จะเป็นกล้องบันทึกหน้านะครับ ลงหน้าจอมิชิก้าเลยนะครับ ก็จะมีเส้นบอกคอยบอกระยะเส้นทางให้ด้วยนะครับ ว่าห่างจากรถคันหน้า ซ้ายขวากี่เมตรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะแจ้งเตือนบอกให้ ตำแหน่งกล้องที่ติดก็จะเป็นด้านบนนี้เลยนะครับ ให้ภาพคมชัดนะครับ สามารถดูย้อนหลังในตัวเครื่องเล่นนี้ได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลองกล้องถอยหลังครับ อ่าอันนี้เรามาลองกล้องถอยหลังครับ กล้องถอยหลังก็ภาพชัดมากนะครับ ได้จอใหญ่ด้วยนะครับ ถอยสะดวกเลย ครับผมก็ ฝากติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปด้วยนะครับ เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับ วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ